สวัสดีค่ะ นางสาวพิมวลีดีสมนะคะ เป็นลูกหลานของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่ 10 นะคะพฤศจิกายนเราได้มีการซ้อมนะคะ เปิดงานช้างเพื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้เราจะมีการเปิดงานนะคะ เป็นการบวงสรวงนะคะร่ายรำเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ งานช้างจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ ซึ่งมีกำหนดการนะคะจัดวันที่ 12 นะคะ ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ พศ 2563 ค่ะ ซึ่งวันที่ 19 นะคะ วันที่ 20 เราจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ เลี้ยงโต๊ะช้างนะคะ ซึ่งบริเวณของจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ บริเวณของอนุสาวรีย์นะคะ ก็จะมีการจัดโต๊ะช้างนะคะ มาจากหลาย ๆอำเภอนะคะ ทั่วจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ แล้วก็ส่วนวันที่ 21 นะคะ และ 22 จะมีการแสดงช้าง ซึ่งเป็นกิจกรรมการแสดงที่อลังการมากนะคะ เรียกว่าเป็นจุดสำคัญของงานเราเลย ซึ่งอยากให้ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะลูกหลานของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ลูกหลานที่ได้ไปทำงานนะคะ ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ได้มาเยี่ยมชมนะคะ มาช็อปชิมนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ ลูกๆหลานทุกๆท่านนะคะ จะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันที่ 21 22 ด้วย ซึ่งเราบอกได้ว่าที่สำคัญเนี่ยก็คือปีนี้ 60 ปีงานช้างพอดีนะคะ จะมีรูปแบบของการแสดงที่อลังการมากกว่าทุกๆ ครั้งนะคะ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียว 60 ปีงานช้างสุรินทร์ยังไงก็ขอเชิญนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ มางานช้างของเรานะคะ